ในคลิปวิดีโอนี้พี่โอเว่นพาผู้ติดตามใน Discord 100 คน มาเอาชีวิตรอดในโลกอียิปต์โบราณ ลิงก์ Discord อยู่ใต้คลิปเข้ามากันเยอะๆเลย ใครมีโอกาสอยากจะมาเล่นเกมถ่ายคลิปกับพี่โอเว่นวันเสาร์อาทิตย์ และคนดูที่ดูอยู่ตอนนี้เป็นแรงสนับสนุนให้กับช่อง ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับคลิปวิดีโอด้วย อย่าลืมมีช่องทางอื่นๆด้วยนะ TikTok Facebook Instagram และคำถามในคลิปวิดีโอนี้นอนมาสถามว่าคนดูคิดว่า 100 คนจะเอาชีวิตรอดไปได้หรือไม่ โลกอียิปต์โบราณมันโหดร้าย คนดูคิดว่าจะรอดหรือเปล่า ลงไปเม้นเลย เดี๋ยวลงไปแจกหัวใจ รีบไปเม้นเยอะๆ พี่เว่นไม่มาตามกดย้อนหลัง ถ้าพร้อมกันแล้วก็ไปดูคนเอาชีวิตรอดกัน เย้ วันนี้ไม่มีใครมาเล่นกับพี่โอเว่นเลยเพื่อนๆในแก๊งหายหมด จะไปเที่ยวไม่มีใครไปด้วย ก็ต้องไปคนเดียว สวัสดีคนดูด้วยครับ พบกับช่องของอีเวนกับเกม Roblox และนี่ก็คืออาณาจักร อียิปเชียนของอีเวนอีวงอีวาของพวกเรา แต่วันนี้ไม่มีใครมา ของลากับอีเวนเลยปกติจะต้องมีพวกเราแก๊งสหายอีวาน่าจะยืนอยู่ข้างๆเนี่ยไอ้นายอีเพิร์ดนั่งอยู่โอ้โหเท่เลย แต่มันไม่มาวันนี้มันไม่ว่างวันเสาร์กลับช้า ก็เลยต้องมาเล่นคนเดียวสักที่ไหนกันล่ะ เรายังมีน้องๆใน Discord อยู่เข้ามากันได้นะลิงก์ด้านล่างโปรโมทไปช่วงต้นๆคลิปแล้วนะเผื่อใครอยากจะมีโอกาสมาร่วมกิจกรรมของ กลุ่ม Heavy Family Evo Eval ได้เวลาของการ summon เหล่าประชาชนและทหารของอีเวนให้มารับใช้อาณาจักรของอีเวลแล้วเราจะลุ่งโลดไปด้วยกัน I have a dream อีกครั้งหนึ่ง เปิดประตูสวรรค์ของอาณาจักรอียิปเชียนโอ้โห โอ้นิ้วกลางมาก่อนเลย แกข้าประกองแกพวกแกกล้าประคองนิ้วกลางมาให้กับท่านฟาโรห์ผู้ยิ่งใหญ่คนนี้งั้นเหรออย่างนี้มันต้องถูกสาปดูสิพระเจ้าไม่ happy เลยไม่มีใครอยู่ในเมืองนี้คอยบูชาพระเจ้า เราต้องรีบทำอะไรสักอย่างแล้วไม่งั้นจะเกิดโลกาวินาศครั้งยิ่งใหญ่กับอาณาจักรอีวาลแน่ๆเลย มากันแล้วที แสงสว่างได้กลับมาสู่อาณาจักรอีโบราณอีกครั้งแล้วอีว่าโอ้ยไม่นะตุ่มขึ้นเต็มเลยแมลงก่อนนะ โรคภัยกำลังมาเยือนโอ้ไม่โอ้ฟาโรห์ curse oh my god โอ้ช่วยด้วยถ้าฟาโรห์ของพวก you กำลังจะตุยช่วยด้วยมาแล้วโอ้ยมีผู้รับใช้นี่นะขอนั่งหน่อยเอ้ยไม่นี่กษัตริย์ต้องนั่งอันนี้ ช่วยด้วยรีบเอาอะไรมาถวายให้กับพระเจ้าทีพระเจ้ากำลังพิโรธโอ้โหนี่คือการขับเหรอเนี่ย เฮ้ยอีเวนต์กำลังจะออกไป ประตูเปิดยังไงอะจะพังเข้ามากันทำไมก่อน ที่เขาจะมาต่อยเพื่อจะมาต่อยฉันเหรอไปพัฒนาเมืองสิจะมายุ่งกับฉันทำไมก่อนไปสร้างเมืองอย่ามายุ่งกับฉันขนาดกษัตริย์ยังโดนฟาโรห์คืนเลยอะพระเจ้าพิโรธแล้วใครเป็นอาชีพอะไรกันบ้างเนี่ยเรามีประชาชนเรามีกาด2คนเหมือนนั่งรอคนกำลังจะมาฆ่ากษัตริย์เลยนี่หวัดดี เฮ้ยกษัตริย์ของพวกแกด้วยเป็นตุ่มไปหมดแล้วถ้าจะตายใครจะบริหารพวกแก ทหารลากไอ้พวกกบฏออกไปเอามันไปตัดหัวโอ้ยเอากษัตริย์ล่วงแล้วจะรุ่งหรือจะล่วง เฮ้ยแล้วอีเวนก็ตายก่อนที่จะได้เห็นอาณาจักรรุ่งโรจน์แล้วจะต้อง มีคนขึ้นเป็นกษัตริย์แทน ไปโดนลุมกระทืบเหมือนฉันนะแกพี่โอเว่นจะเป็นอะไรกันดีขอเป็นประชาชนดีกว่าตอนนี้ ต้องทำงาน
Small jobs such as repairing and setting
ทำไมคนมันเดินเข้าไปในวังกษัตริย์กันอย่างนั้นวะไม่มีทหารคุ้มกันเหรอดูเหมือนว่าพวกนี้จะเล่นไม่เป็นสินะไม่ต่างกับอีเวนต์ตอนนี้ฉันก็เล่นไม่เป็นเคยมาเล่นล่าสุด
to make your living.
งงหิว <laughs> ขายอาหารให้หน่อยได้ไหมราชาอยู่ไหน ราชาหายไปประชาชนกำลังหิวตายไม่มีอุปกรณ์เครื่องมือไม่มีอาหารนี่ไงไปกดดิไปกดก่อนนะกษัตริย์ทำไมกษัตริย์แม่งน่าสงสารจังโดดดอยต่อยแม่ต่อยเลยต่อยเลยไม่ทำงานใช่ไหมไอ้ฟาโรห์อย่างนี้ประชาชนหิวตายต้องทำการกำจัดทิ้ง หาผู้นำคนใหม่ที่กล้าหาญกว่านี้ ไม่น่ารอด <laughs> ว่าตายยกเมือง <laughs> แน่นอนเลยช่วยด้วยกาดไม่มีใครช่วยมึงได้แล้วมึงจะต้องทำอะไรเดี๋ยวนี้เฮ้ยพี่ได้เป็นแล้วใช่ไหม เอากูกลายเป็นไอเชื้อพระวงศ์ไปซะแล้วไม่เอาเชื้อพระวงศ์ผมมันน่าเกลียดเกินไป
The throne of the
ไม่ผมมันมีกระจุกเดียวเงี้ยใครเป็นเชื้อพระวงศ์มันเป็นเป้าหมายกับไอ้พวกคนมากฟาโรห์ไม่มากดเปิดงานมันไม่มีใครทำงานเรากำลังจะหิวตาย <laughs> กำลังจะหิวตายไม่มีใครทำงานเลยเชื้อพระวงศ์ก็ตายพระเจ้าไม่พอใจพระเจ้าจะสาปส่งพวกเรา เอาอะไรนะไปฟันคนมั่วทำไมวะ <laughs> เฮ้ยอ้าว เสร็จ
You are now Pharaoh of the realm.
เต้นเล่นแล้ว
God.
เฮ้ยตามฉันมาไอ้หนู ตามมาเราจะไปสร้างเมืองด้วยกันตอนนี้อีเวนต์ได้กลับมาครองบัลลังก์แล้วเดี๋ยวฉันจะบอกวิธีเล่นเองอย่างแรกเลยต้องไปซื้อข้าวซื้ออาหารแล้วก็ซื้ออุปกรณ์ให้พวกมันทำงานก่อน ไม่งั้นพวกแกก็อยู่กันอดๆตายๆอย่างนี้แน่ๆฉันมาแล้ว เปิดแล้ว เรียบร้อยทำงานได้ภาษี 0% เลยอีเวนต์ไม่เก็บภาษีพวกแกเอาไปเต็มๆเลย ตัวใครตัวมันนะเว้ย
ฮัลโหล
ว่า
มาแล้วกูเป็นประชาชนเว้ย
มาช่วยสั่งบุคคลที่เขาไม่รู้วิธีการเล่นหน่อยพวกเขาจะไล่ตีราชาอีเวนต์คนเดียวเลยจะไล่ตีฟาโรห์แล้วเว้ย
<unintelligible> แล้วฟาโรห์มันได้ตังค์ยังไง
เก็บภาษีแต่ไม่เก็บภาษีเพราะฉะนั้น ฟาโรห์อีเวนต์ไม่ได้ตังค์เพราะฉะนั้นกูก็ต้องทำงาน <laughs> ถ้ากูเปิดภาษีแม้แต่ 1% มันจะมีคนไล่ฆ่า
แล้วมันเลือก Royal Family ไงหรือว่ามันแต่งตั้งกันเลย
ได้เอ้ย
อันนี้มันแค่อะไรอ่ะเดี๋ยว
กูเอาทุกคืนขึ้นเป็นสายเลือดอีวอลให้หมดเลยดีป่าวะมันไม่ได้ว่ะมันโดน cooldown 300 วินาที
มึงตอนเนี้ยมึงต้องหาคนมาเป็นหมอมาเลี้ยงวัวก่อน
ก็มันต้องซื้ออ่ะมันแต่งตั้งเป็นหมอไม่ได้อ่ะดูคนเป็นกษัตริย์อีกไอ้กาดยังมีเงินเยอะกว่ากษัตริย์อีกอ่ะมันต้องมีคนมีเงินเยอะมาบริหารหวัดดีไอ้หมอดูมีปัญหาอะไรแต่ตัวแกไปตุ่มนะเนี่ยไหนวัวเฮ้ยแกไม่เลี้ยงวัวดีๆตัวแค่นี้จะถวายไปยังไงเนี่ย
เนี่ย มึงต้องตัวใหญ่กว่านี้แล้วกูทำได้กูทำไงไม่มีใครช่วยกู
เอาเป็นอะไรกันเนี่ยพวกนี้ทำอะไรเนี่ย
ไอ้พวกนี้มันเข้าไปข้างในไม่ได้มันเข้าไปแล้วมันโดนสาป แม้แต่พระเจ้าก็เข้าไปไม่ได้
โอ๊ย ไม่ได้คน
อะไรอะปกติฟาโรห์ต้องเข้าได้ไหมเหรอ
จุบกูที
จะชุบยังไงอะหาที่ไม่เจออะ
เออ เย้เข้ามาได้แล้วพระเจ้าได้โปรด ยกโทษพวกเราด้วยเราจะถวายขอผ่อนผันได้ไหมขอกู้บุญก่อนได้ไหมขอกู้ก่อน ข้าพเจ้าไร้บาป เอื้อ เฮ้ย มึงต้องแก้ไขปัญหาอยู่นี้ฉันรู้ว่ามึงทำได้ แม่ง ไม่ช่วยอะไรแล้วดูทรงไอ้เบิร์ด ทุกคนกำลังหิวตายพระเจ้าไม่มีความสุขมึงไปต่อรองกับพระเจ้าดิมึงเป็นพระเจ้าเพิ่มไม่ใช่มึงไปต่อรองให้หน่อย เอาเหรอมึงเอาเหรอ เอาเหรอเอาเหรอ มึงมาหนึ่งหนึ่งกับกูข้างนอกวันนี้มามึงเอาเหรอเอาเหรอมึงเอาเหรอ มึงเอาเหรอหลบไปดิมึงวัยรุ่นอียิปต์กำลังต่อยกันเลือดมันร้อนเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่เล่นเกมสู้กันวะ อีก๊อตอีเพิร์ดมึง กูจะลง ตายไปเลยเอื้อ
เธอเข้ามาแล้วก็หายไปไหนแล้ว
อยู่ไม่ได้ <laughs> เมือง
อ่ะแล้วเว้นไปไหนแหละ
กูไม่มีตังค์ทำอะไรแล้วคือตอนนี้
สามบ้าน
กูไม่สามารถเกิดได้แล้ว
คือถ้ากูขึ้นฟาโรห์เดี๋ยวกูจะแต่งตั้งให้มึงเป็นคนถวายวัวมึงต้องไปเลี้ยงวัวเว้ย
มีคนมาเจลนานขึ้นไอ้ฟาโรห์เหรอ
มึงก็แบบ กูหมั่นไส้ว่าอยากฆ่าฟาโรห์อะ
What happened in town กูเปิดบ้านกูเปิดพระราชวังให้ทุกคนเข้าไปทัศนศึกษากันหรือไงนะ
อุ้ย
พระเจ้าโกรธมีคนตายเต็มพระราชวังเลยวะ
เออกูเหนื่อยอะแล้วมันปรับอะไรมั่วซั่วหมดเลย
ไอ้เบิร์ดมึงมีตังค์เยอะอะ
เธอบอกว่าทำอะไรได้ทำอะไรไม่ได้เหมือนกัน
เบิร์ดแบ่งตังค์มาให้หน่อยได้ไหมเนี่ยเฮ้ยมึงมีตังค์อ่ะมึงมาเป็นอันนี้หน่อยดิเป็นหมอแล้วเอาวัวไปถวายหน่อย
เธอบอกว่าตัวเองเอาไม่รอด ไม่ใช่หมอที่มันต้องให้ฟาโรห์แต่งตั้งเพราะแบบเว้นที่เว้นทำเมื่อกี้อ่ะ
มันมีโลให้ซื้อ เอาได้เป็นอะไรนะ กูได้เป็นเชื้อพระวงศ์อีกอะ
ก็ดีแล้วเดี๋ยวพอได้ขึ้นเนี่ย
ใช่เดี๋ยวรอไอ้ ฟาโรห์คนนี้แก่ตายก่อนเดี๋ยวฉันจะได้ขึ้นครองต่อละโอ้ใครมันปรับภาษี 50% นี่ แค่นี้ก็แย่อยู่แล้วไม่แย่กว่าเดิมอีก <laughs> โอ้มันเอาแต่ตังค์เลยว่ะ
เออ คำสาปฟาโรห์ยังอยู่กินเท่าไหร่มันก็ไม่ <laughs> มันก็ไม่
ไอ้เพื่อนเลื่อนมึงลดรัวๆเลย Give me money bro I don't have money
จะหิวตายแล้วว่าเพอ
เพิ่มแอปพูให้เกิน67ขอ67โอ้67อะ no food no water <laughs> อย่าไปอ่านแชทนะอย่าไปอ่านแชทนะแม่
ประเทศล่ม เนี่ย67แล้ว
งโคตรมหานรกเลยหายไปแล้วนางงานไปแล้ว
นี่ไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วเย็ดเร็วเร็วทำให้ความฝันเราเป็นจริงฝันร้ายจะได้หยุดลงเร็วไม่งั้นจะจับแกแขวนคอตัดคอพระเจ้าไม่มีความสุข โรคภัยยังเกิดขึ้นเฮ้ยนี่วัวโตแล้ววัวโตแล้วแม่งบวมขึ้นเรื่อยๆแล้วนี่ไงมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้วมันเอาไปแล้ว
เฮ้ยเนี่ยขึ้นแล้ว
หมูแล้วหมูแล้วหมูแล้วเฮ้ยเริ่มดีขึ้นแล้วมันเริ่มดีขึ้นแล้ว
เพอตายเพอโดนต่อย
เฮ้ยเก็บข้าวได้แล้วเก็บข้าวได้แล้วไปเก็บข้าวก่อนเฮ้ยนี่ไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วเริ่มขึ้นแล้วเริ่มขึ้นแล้วนี่ค่าอาหารปรับต่ำๆไปเลยอะไม่เก็บค่าอาหารเลยเนี่ยดูฟาโรห์ออกมาทำงานกับเราประชาชนหน้าใหม่เข้ามาอู้ ดูความ happy ดิ พระเจ้ากลับ มาที่นี่แล้ว ปลื้มปิติพวกเราเราบูชาวัวให้แล้วโอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยหิวน้ำเฮ้ยกษัตริย์จะหิวตายไม่มีนะครับ <laughs> ทำไมมันซื้อไม่ได้มันบอกมันไม่มีอาหารน่ะเฮ้ยได้แล้วดื่ม <laughs> ต้องมีคนเก็บข้าวไม่งั้นจะไม่มีอาหารโอ้อาหารก็ราคาถูกมากอ่ะอันเนี้ย 0.5 เลยอ่ะปรับให้อีกอ่ะจะได้มีกินกัน
ตัดฟรีไม่ได้เหรอ
เอามันก็หมดดีทั้งนั้นนะมันหยิบหมดเลยนะเฮ้ยกูเริ่มหายใจได้แล้วว่ะหายใจโล่ง
มีคนทำขนมแล้ว
หายใจโล่งขึ้นแล้ว
นะ วันนี้แม่เป็นฟาโรห์
ขอเก็บภาษีเพิ่มนะไม่งั้นกษัตริย์ไม่มีเงินเอาไปทำนุบำรุงเมือง ช่วงเริ่มต้นมันจะต้องโหดร้ายกันอย่างนี้แหละเงินเข้ามารัวๆข้าวจะหมดแล้วไม่มีแล้วเราจะปลูกเพิ่มยังไงอ่ะ
ฮะข้าวเหรอแต่มันก็โตไม่ใช่เหรอ
มันไม่ทำมันไม่พอคนมันเยอะเกินทุกคนพึงพอใจเลย 98% ตอนนี้เริ่มหายใจโล่งท้องมากขึ้นแล้วกูยังไอไม่หยุดเลยเนี่ย
ไซนัสไซนัส
ไซนัสใช่ไหม
โอ้ไม่หยุดอีกไม่รู้อ่ะมันเป็นสีเขียวนึกว่าเป็นไซนัส
น่าจะไม่รู้ซื้อแม่งแดกให้หมดเลย <laughs> กูกินแม่งให้หมดเลยได้ไหมเนี่ยโอ้กินแม่งให้หมดทุกอันเลย <laughs> นี่นี่นี่กินแม่งให้หมดไปเลยกินแม่งให้หมดไปเลยกูกันทุกโลกกู
ซื้อ pickaxe หน่อยฟาโร
พันโลบริหารเมืองไม่ทำงานแล้วตอนนี้มันอยู่ได้แล้ว
ซื้อซื้ออยากได้ตังค์
เอาไหน อันนี้ดีกว่า
เอาอันดีสุดเลย20 20
ของจริงเปล่าของแท้ไปไหมจะได้ซื้อ
ของแท้
ซื้อแล้ว
ซื้ออันนี้20สิ
นี่ไง
นั่นมันอัน5 บาทไม่เหรอ
เอามันไปกดอันนั้นวะออกไปช่วยคนเก็บข้าวก่อนดีกว่า
กูกำลังจะเป็นฟาโรห์เคิร์สกูกินแล้วมันไม่เพิ่มเลย
เมือง กาด
ช่วยด้วย
ทำงานหน้าเมืองให้ดีกันในพวกคิดจะกบฏ
เอางี้เรายอดแฟมิลี่ได้ตังค์ไหมหรือว่าต้องทำงานเหมือนกัน
เงินมันก็เด้งอยู่เรื่อยๆนะเพื่อน
ทำไมกูไม่เด้งอ่ะกูเป็น
กูนั่งทำงานไง
อ๋อ
ไอ้ภาษี40%เล่นกับพ่อ
เอามาด่าพ่อกูทำไมล่ะบริหารเมืองอยู่ไม่เอาเงินที่ไหนไปอัปเกรดให้คนนะ
ก็กูจะด่า ยังไม่เห็นทำอะไรเลย
มันอัปเกรดโต๊ะอาหารแบบเวลา
คนมันยังไอ <coughs> อยู่เลยเนี่ย
ไออะไรล่ะกำลังทำอยู่นี่ฟาโรห์กำลังทำงานอย่างหนักเลยนะ
เข้าใจนั่งนับเงิน
เข้าใจนั่งนับเงิน
นั่งนับภาษี นั่งนับภาษียังหนัก
เดี๋ยวกูตบคว่ำเลยกำลังอัปเกรดให้อยู่เนี่ยอ่ะเดี๋ยวเพิ่มเพิ่มอันนี้ให้อ่ะอันนะ
เออบางคนเพิ่มตังค์ให้คนนั่งร้านหน่อยดิคนนั่งร้านจะได้มีตังค์
อ่ะเอาไปเลย10ยิ้มแล้วใช่ไหมอ่ะยิ้มแล้วโอเค อาหารนี่ดีแล้วจริงๆเหรอกินเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอสักทีเนี่ยโอ้เพิร์ดมันอยู่นี่นี่เอง
นั่งทำมาสักพักแล้วแม่งมึงก็นั่งกินมากูยังไม่ได้กินสักคำเลย
เดี๋ยว เราขอความเห็นใจแล้วเดี๋ยวฉันซื้ออาหารให้แกแล้วกันนะเอาไปกินเข้าไปฉันต้องเลี้ยงแกไว้เพราะแกได้เป็นคนสืบทอดฉันต่อเพิร์ดตาแกมาเป็นแล้วเดี๋ยวฉันจะเอาตังค์ที่มีทั้งหมดเอาไปอัปเกรดแล้วแกก็มาขึ้นต่อแล้วมาเป็นฟาโรห์แทนเร็วเพิร์ดมึงจะได้ไม่ต้องทำงานไงเดี๋ยวไม่ทำงานแทนเว้นมา
ไม่เป็น
เอาเมื่อกี้ยังบ่นอยู่เลยเนี่ยจะไม่มาเป็นแทนแล้วนี่
อ๋อ ก็ไม่ได้อยากเป็นก็บอกไปแล้ว
เอ้าใครผู้นั้น ว่าเขาจะอีเพิร์ดผู้นั้นโง่ประสบสมควรตายโอ้ทุกอย่างเริ่มโอเคแล้วลดภาษีลงไปเลยครับพี่เก็บแค่เอาขอ20แล้วกันนะเพราะว่ามีค่าใช้แรงงานอยู่อีก10ขอเก็บนิดเดียวอาหารมีเยอะพอไหม
พอ
จะมากพอจะเลี้ยง100คนในเซิร์ฟได้ไหม
พอถ้าคนไม่แบบสวาปามแบบกินอะไรแบบขนาดนั้นนะ เงินมันไปไหนหมดอ่ะตอนแรกมีแบงค์ร้อย
ภาษี 20% ยังไม่พอคิดดูดิต้องเก็บเพิ่มอะแว็กมันเยอะอะ
เวท
เวทหรือว่าใครทำให้ใครเป็นฮีโร่จริงเอาโปกคือห้าไม่งั้นมันเล่นไม่ได้เลย
ไม่ตอนแรกอะแบบไม่ มีใครเป็นไอ้นี่เลยนะโอ้โหไม่มีใครเป็นหมอแล้ว
มันเป็นเองไม่ได้มันต้องมีคนแต่งตั้งเลยแล้วเล่นไม่แต่งตั้งสักที
มันไอ้ค่าแอปพูไม่พอเนี่ย 93% แล้วตอนมันต้องการ67
ก็ตั้งเพิ่มสิตั้งกันไปคนเดียวอ่ะ
เอาใครก็ได้สักคนสุ่มสุ่มอ่ะ
ได้เลยไปเป็นไป
ประตูเมืองนี่ซ่อมไงเนี่ย
มันต้องเอาคอนทุบเอาไปส่งไปแล้วนาย
เราต้องทุบแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้นอ้าว
ซื้อค้อนไปทุบดีกว่า
กูติดอยู่ข้างในไหมกูกดซ่อมแล้วแม่งก็
ไม่มาปิดประตูดิเพิ่มมันติดบั๊ก
จะปิดประตูใช่
จมไปกับประตู
กูต้องเปิดนี่ขึ้นมาโอ
ไม่
้
ออกเลยกูติดอยู่ในประตูเลยนะ
แล้วกูจะช่วยยังไงล่ะโหอาหารเยอะมากเลยอะดูดิเหลือเฟือแล้วอะ
เพราะกูเป็นคนทำอ่ะกูมานั่งทำเนี่ยหรือมึงอยากทำ
เอา อะไรก็ทำไปสิไม่ได้หาไม่ได้สั่งให้ทำอยากทำก็ทำอะไรก็ทำไปดี เอาเจ้ากูอีกแล้วไม่ไหวไอ้นายนี่แกต้องมาเป็นแทนฉันแล้วฉันทนไม่ไหวต่อไปแล้วเว้ย
อ่ะหมายความว่าไง
ฉันจะให้แกเป็นผู้สืบทอดฉันคนต่อไป
ชนชั้นสูงมาทำขนมปังแล้วโคตรสุดยอดเลย
เอ๊ะ
อ่ะ
อ้าว
ตายโดยธรรมชาติ
เอามึงตายธรรมชาติได้ไง
ธรรมชาติ
เอาไปคนอื่นเป็นบ้าง
หิวไอ้เหี้ยแล้วมึงจะเป็นกูจะได้กินข้าวก่อนแม่งไม่มีข้าว
<laughs> มาแล้วเป็นประชาชน
มาดูคำสาปแล้วไม่นะ
มานะความสุขของพระเจ้าของเทพเจ้าติดลบลงไงพวกเรากำลังจะเป็นโรคภัยไข้เจ็บ
เฮ้ยแมลงมาอีกแล้วแมลงมันมาแล้วมันทำไมเราเก็บผลผลิตไม่ได้เกิดอะไรขึ้นมันกลับมาอีกแล้วเวลาที่ยากลำบากสร้างคนแข็งแกร่งคนแข็งแกร่งสร้างเวลาที่ดีเวลาที่ดีแม่งสร้างพวกโง่ขึ้นมา
ไม่นะ ไม่ว่า
<laughs> แล้วความลำบากก็กลับมาวนกลับมาลูปเดิมอีกครั้งแล้วเมืองนี้ก็ได้อยู่อย่างต่อไปเรื่อยๆถือว่าสอบผ่านแล้วกันนะไม่ถือว่าแย่เกินไปนะรอดเว้ยถือว่ารอดไม่ตายสอบผ่านและอีเวนต์ก็ได้แอบต่อเรือและล่องเรือออกไปกลางทะเลเพื่อไปสร้าง อารยธรรมอื่นๆต่อไปเรื่อยๆแล้วปล่อยให้อียิปต์นี้
เออ
แล้วมันหนี
ดำรงต่อไปด้วยตัวของมันเอง
มีคนหนี
เอากูจะปิดคลิป
อยากรู้ว่ะ
bye bye Egyptian
ยี่
I go under the water don't help me และนี่คือโลงศพอีเวนท์ที่เพิ่งมาเห็นนะว่าอีเวนต์ได้ตายไปแล้วจริงๆไม่ได้ออกไปไหนนะได้ตายเป็นที่
กลายเป็นโบราณสถานของที่นี่ไปแล้ว
ละ โบราณสถาน เป็นที่ระทึก ฟาโรห์คนเก่า
มึงไอตัวประกาศจับแม่งวิ่งหนีคนวิ่งไล่
ฟาโรห์คนเก่ากลายเป็นที่ระทึกของที่นี่ไปแล้วจะจดจำไปตลอดกาล โอ้โลงศพกูโคตรหล่อเลยวะ
If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking.